สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปาลิตา ลุงศร รหัส 56166098 วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายค่ะ ค่ะ สำหรับ หัวข้อที่ได้ในวันนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าเขียนฝันไว้ข้างฝาตามสัญญา 5 ปีนะคะ ก็คือความฝันของพวกเราเนี่ย มันต่างกันใช่ไหมคะ ความฝันกับคำว่าสัญญาเนี่ยมันต่างกันคนละเรื่องก็คือ ความฝันคือสิ่งที่เราฝันไว้ว่า เรา อยากจะทำให้สำเร็จตรงจุดจุดนั้นที่แบบจะนำให้เราไปถึงจุดเป้าหมายของฝันที่เรา ฝันไว้อะค่ะว่า อย่างกับดิฉันนะคะ อยากจะแบบ ฝันไว้ว่า อยากจะเป็นครู อยากทำอาชีพครู อยากเรียนครู อยากทำอาชีพครู อยากพัฒนาตัวเองไปทีละขั้นทีละขั้น พอเรียนจบปุ๊บ หลังระยะเวลาอีก 2-3 ปี ดิฉันต้องสอบบรรจุให้ได้อย่างนี้ค่ะ คือฝันแบบตั้งเป้าหมายว่า ฝันอย่างนี้นะ ต้องเป็นอย่างนี้นะ อยากได้อย่างนี้นะ แต่ว่า มันจะได้ไม่ได้ก็แล้วแต่ที่เราจะแบบ เราจะทุ่มเท เราจะ กระทำ หรือว่าเราจะผลักดันตัวเองอะค่ะ แล้วเชื่อว่าหลายคนอะมีความฝันของตัวเอง ที่อยากให้มันจะเป็นแบบตามที่เราฝันนะคะ แต่การที่จะทำให้ฝันเป็นจริงเนี่ย มันไม่ใช่ง่ายเลยใช่ไหมคะ มันต้องผ่านทีละหลายๆขั้นหลายตอน ผ่านบทเรียนหลายอย่าง แล้วก็ ผ่านอะไรมากมาย เยอะแยะ ทั้งผิดหวังบ้าง แบบ ล้ม ลุกคลุกคลานบ้าง ไปทีละขั้นทีละขั้น ไม่มีใครแบบจบปุ๊บ จบปุ๊บสอบบรรจุปุ๊บ จบปุ๊บสอบบรรจุปุ๊บ จะสอบเป็นผอ.ปุ๊บ มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราต้องดำเนินทุกๆสิ่งทุกอย่างไปทีละขั้นทีละตอน อย่างกับดิฉันน่ะ มีความฝันไว้2อย่างค่ะ ความฝันแรกของดิฉันนะคะ ดิฉันอยากจะเป็นครู อยากทำอาชีพครู ความฝันของดิฉันตั้งแต่เด็กๆก็คืออยากจะเป็นครู เราเรียนจบแบบ เรียนจบปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ เราเรียนจบปุ๊บแบบ เราต้อง พัฒนาฝีมือตัวเองไปที่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ มันต้อง เราวางไว้อย่างยังไงอย่างเงี้ย เราก็อยากจะทำให้มัน ตรงตามเป้าหมายที่เราคาดหวังไว้ใช่ไหมคะว่า ฝันอยากเป็นครูนะ สักวันต้องทำให้ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ พอสิ่งที่ดิฉันคาดหวังก็คือแบบ ฝันไว้ว่า อยากจะเรียนครู ก็ตอนนี้ก็ได้เรียน แต่ว่า ตอนนี้พอได้เรียนปุ๊บ ดิฉันก็ฝันว่า เรียนจบอีก5ปีนะ ดิฉันต้องมีงานทำนะ หาประสบการณ์ระหว่างที่ยังไม่ได้บรรจุอะค่ะ ก็คือ เป็นครูผู้ช่วยนะ หาประสบการณ์ไปในตัว คือแบบหาประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แบบ มันเป็นความฝันอีกอย่างใช่ไหมคะว่าเราอยากเป็นครูอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ขวนขวาย ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อความฝันของเราจะได้เป็นจริงอะค่ะ ความฝันอย่างที่สองของดิฉันนะคะก็คือ ดิฉันอยาก สร้างบ้านอยาก ซื้อบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ค่ะ เพราะว่า ในตอนเนี้ย คน ที่เรา ไม่ได้ดูแลก็คือคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ถ้า เขาไม่มี ภาระแบบต้องมาส่งเสียลูกเล่าเรียนตรงเนี้ยเขาก็ จะไม่ลำบากอะค่ะแบบ ดิฉันก็คิดนะคะว่า เอ๊ะ เราเรียนอะเราเป็นภาระเขาหรือเปล่าเราทำให้เขาลำบากหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ ละอายใจนะคะแบบ ตัวเองมาเรียนแต่พ่อแม่ต้องทำงานส่งเสียเราโดยที่ เรายังไม่ได้ส่งเสีย ดูแลท่านเลี้ยงดูท่านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแบบ คุยกันเมื่อไหร่แบบคุยกับพ่อกับแม่เมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ก็คิดแต่ว่า สงสารพ่อสงสารแม่ค่ะแล้วแบบ เวลาคุยโทรศัพท์กับแม่ใช่ไหมคะก็จะบอกว่า แม่ รอลูกก่อนนะ เหนื่อยแม่ทนเหนื่อยอีกนิดหน่อยนะลูกเรียนจบลูกจะไปทำงานเลี้ยงดูคุณ เลี้ยงดูพ่อแม่จะทำบ้านให้อยู่ ทำดูแลทุกอย่างที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่สบายใจมีความสุข เหมือนที่ท่านดูแลเราตอนนี้ค่ะ ตอนเนี้ย ดิฉันเขียนฝันไว้ ข้าง บนหัวที่นอนนะคะว่า สัญญาที่ให้ไว้กับแม่ก็คือต้องเรียนให้จบ เรียนให้จบ จบออกมาต้องมีงานทำเลี้ยงดู พ่อกับแม่ให้ได้ พอเราเห็นแบบ สิ่งที่เราเขียนไว้บน หัวที่นอน ว่าเราต้องทำสิ่งนี้ออกมาให้ดีนะ ทำสิ่งนี้ออกมาให้ดีเพื่อคนคนนี้เพื่อคนที่เราเรียกว่าพ่อว่าแม่เขาจะได้ภูมิใจในตัวเราอย่างเงี้ย ดิฉันให้สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ไว้เสมอว่า ลูกจะเรียนให้จบ ลูกจะเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่อย่างเงี้ย ดิฉันสัญญาเสมอค่ะดิฉันไม่เคยลืมมันเลย ไม่ว่า จะทำอะไรดิฉันก็มักจะดู สิ่งที่เขียนไว้บนหัวที่นอนกระดาษที่เขียนไว้บนหัวที่นอนว่า ทำอะไรอ่ะก็ให้คิดถึงพ่อคิดถึงแม่คิดถึงคำสัญญาที่ตัวเราเองอ่ะสัญญาไว้กับพ่อกับแม่ว่าลูกจะทำให้ได้นะลูกจะตั้งใจเรียนลูกจะเรียนให้จบนะ พ่อกับแม่รอลูก ก่อนนะทนเหนื่อยอีกนิดหน่อยนะ อีกหน่อย พ่อกับแม่ก็สบายแล้วลูกจะเลี้ยงดูเองลูกจะดูแลทุกอย่างให้เหมือนที่เขาดูแลหนูแล้วแบบ เขา ถึง แบบเราจะไม่ได้เจอกัน ทุกวันทุกเดือน เพราะต่างคนก็มีหน้าที่ดิฉันเองก็เรียนแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ทำงาน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเขตจังหวัดเชียงรายอย่างเงี้ย ก็ มันเป็นอะไรที่ เป็นแรงผลักดันนะคะเวลาที่ตัวดิฉันเห็นกระดาษบนหัวที่นอนนะคะว่า คำสัญญาที่ไว้กับ แบบคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อแม่ที่บอกว่าจะตั้งใจเรียนจะเรียนให้จบเนี่ย ดิฉันต้องทำมันให้ได้เพราะว่า ดิฉันเขียนกระดาษไว้ ตรงเนี้ยดิฉันเขียนไว้เป็นแรงผลักดันเขียนไว้ให้รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นฝันนะ มันเป็นคำสัญญาที่ให้ไว้กับพ่อกับแม่นะแล้วเราก็ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย เตือนใจตัวเองเสมอว่า คำสัญญา ที่สัญญากับพ่อแม่ว่า ลูกจะเรียนจบ ลูกจะมีงานทำ ลูกจะดูแลคุณพ่อคุณแม่เองมันเป็นคำสัญญาที่ จิตใจ และสมองเนี่ยจดจำเสมอว่าต้องทำให้ได้นะคุณต้องทำให้ได้นะเพื่อพ่อกับแม่นะ และความฝันเนี่ยก็คืออยากจะเป็นครูอยากเลี้ยงดูพ่อแม่ ทำได้ทุกอย่างที่จะทำให้ท่านมีความสุข เพราะว่า จะไม่มีมันอาจจะถ้าสมมุติว่า ไม่มีบุคคลสองคนเนี่ยไม่มีแบบ ถ้าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ คอยให้กำลังใจคอยให้แรงผลักดันเนี่ย ตัวของดิฉันเองก็จะไม่มีความฝันไม่คิดจะตั้งเป้าหมายหรือว่าไปสัญญาอะไรกับใครว่าต้องทำให้ได้นะแต่ คุณพ่อคุณแม่เป็นแรงผลักดันให้ดิฉันมีกำลังใจมีความฝัน ที่จะทำให้มันสำเร็จไป อย่างเช่น สักวันหนึ่งดิฉันฝันไว้ว่าฉันจะเป็นครูให้ได้ จะเป็นครูที่ดี จะเป็นลูกที่ดี ไม่ว่าความฝันหรือคำสัญญาจะเป็นอย่างไร สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือคนที่รักเรานั่นก็คือพ่อแม่ ขอบคุณสำหรับ ความรัก ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง คำสัญญาที่ลูกให้ไว้กับแม่ ลูกจะทำให้มันเป็นจริง รอลูกก่อนนะคะ ลูกกำลังพยายาม กำลัง วิ่งไปสู่ความสำเร็จ อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจกับลูกนะคะ ลูกรักแม่ค่ะ สวัสดีค่ะ